คิดว่าเจ้าของมาถึงแล้วล่ะครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นหันมาปลูกป่าปลูกพืชถือว่าถูกแล้วครับ จังไดก็สู้แบบนี้บ่ได้
ครับ
สำบายใจจ่อยครับ เป็นชีวิตจังไดผมคิดแล้วเนี่ยจังไดก็อย่าถิ่มเกษตรซะครับ
ครับ
ถ้าเป็นคนไทยอย่าถิ่มเกษตรเด็ดขาด
ครับ
ฝากผู้ที่ยังแข็งแรงอยู่นะครับอย่าเฝ้าเกษียณแล้วจังเฮ็ด
ครับ เป็นหยังครับ
มันจะกำลังจะเสียโอกาสโพด
อ๋อ
เวลาว่างบ่หลายดอกปลูกแนวหมู่นี่ครับคือจังผมว่านั่นล่ะกินแซ่บแล้วเอาเหน็บดิน บ่แม่นว่าโยนถิ่มเราจังไปซื้อต้นกล้าเขามาปลูกเด้ครับ
อ๋อ
แม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
คันเจ้าของ60แล้วจังไปซื้อต้นกล้ามาปลูกมันบ่ทันเด้
บ่ทัน
บัดนี้คันไหนหน่วยนี่โยนไปโอ้โยนไว้แต่สมัยตอนนั้นมันเอามันก็เป็นหน่วยแล้ว
เออ
นั่นแหละครับสำนั่นแหละครับ
แม่นครับ
ขอบคุณนะครับผู้ใดติดตามบ่าวยุทธพาจ้วดแล้วฝากไว้ทุกคนครับให้กำลังใจทุกคน
ครับ
ตราบใดที่ยังเป็นคนไทยกินอาหารไทย
ครับ
การเกษตรต้องอยู่กับคนไทย
ครับ
ยึดแนวทางองค์พ่อหลวงไว้ครับผม
ครับ
ผมเชื่ออีหลีครับ
พี่เรื่องสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ่าวยุทธครับ
คิดถึงอีกแล้ว
<laughs> ด้วยความยินดีครับผม
ครับผม
จังสี่แหละครับ
มื้อนี้สิมาขออนุญาตเยี่ยมชมแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่และก็เกษตรผสมผสานของพี่เรื่องในบ่
ได้ครับด้วยความยินดีครับบ่าวยุทธครับผม
แปลงที่เฮาเข้าโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่หรือเกษตรผสมผสานนี่มีทั้งหมดจักแปลงครับ
มีสองแปลงครับ อันนี้เป็นซื้อผมครับ
สองแปลง ครับ
อันนั้นน้องเขยก็อยากเห็นน้ำครับผมก็เลยมีสองแปลงซึ่งสองโฉนด
ครับผม
อันนั้นเป็นของที่ซื้อเถ่าพ่ออันนี้เป็นซื้อเถ่าแม่ครับผม
ครับ
ผมเฮ็ดแปลงนี้น้องเขยเฮ็ดแปลงนั้น
ครับ
ซึ่งตัวนั้นใส่3 ไร่แต่ว่าส่วนของผมนี่กับการปลูกอินทผลัมนี่
ครับ ครับ
ผมใส่5 ไร่
ครับ
จากหันมาครับผม ซึ่งผมก็ลงอินทผลัมใหม่คือกันนั่นแหละครับ
ครับผม
ก็เพิ่งลงไว้ทั้งที่ท่านได้ออกผลผลิตที่ทั้งลางอะครับผม
ครับผม
แล้วก็จะมีกล้วยมีคา
ครับ
โซนนี้จะเป็นโซนสัตว์
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นที่พักเสริมขึ้นมาน้ำเนี่ย
พี่เรื่องครับว่าเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยองค์ประกอบของเพิ่นนี่คือของเพิ่นนี่มีอย่างแน่
เกษตรทฤษฎีใหม่บอกครับ
ครับผม
มันก็คล้ายๆกับโคกหนองนาไหมครับผม
อ๋อมีอย่างแน่ครับผม
ปลา
มีปลา
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
หนองน้ำ
หนองน้ำ
เลี้ยงสัตว์
เลี้ยงสัตว์
ทำนานั่นแหละครับ อ๋อ อยู่ในโซนนี่แหละครับ
มีปศุสัตว์เข้ามา
มีปศุสัตว์เข้ามา
ครับผม อ๋อ
ปศุสัตว์ของผมนี่มันก็จะอยู่นี่ครับผม
ครับ
นี่จะเป็นปศุสัตว์
แล้วเพิ่นจะคัดเลือกพี่น้องเกษตรกรที่เขาร่วมโครงการเนี่ย เพิ่นคัดเลือกจั่งใดครับพี่เรือง
แจ้งมาตอนนั้นว่ามีความประสงค์เด้ครับ
อ๋อ
ให้เขาไปผู้ใดที่ได้เฮ็ดนะครับ เราจะมีที่ขนาดนี้เพิ่นก็จะกำหนดมาให้
ครับ
แล้วก็จะบอกว่าเขาจะมีพื้นที่พร้อมที่จะใส่หลายปานใด
ครับ
อย่างต่ำจักไร่ขึ้นจังซี่ไหมครับ
ครับผม
ก็ของผมก็เลยได้บ่เท่ากัน พอดีแปลงนี้ของผมมันใหญ่
ครับ
ผมก็เลยเฮ็ดนาไว้ข้างล่าง
ครับ
ก็อาศัยว่าสัตว์อยู่ทางเทิงให้มันไหลลงไปใส่พืชทางล่างอีกคือกันแม่นบ่ล่ะครับผม
อ๋อ บ่ครับ
แม่น ผมจะดำนาเฉพาะทางล่างนั่นนะครับ
ครับ
แปลงนี้
แล้วการออกแบบพื้นที่นี่ เพิ่นทางไหนมาจัดให้เฮาครับ
เฮาจัดเองครับผม
เฮาจัดเองติ
แม่นว่าเฮาจะเอาโซนไหน
อ๋อ
ซึ่งผมก็เฮ็ดนา ผมก็จะจากเอาหักจากหั้นมา ตัวนี้มันเป็นสาเก่า เป็นโครงการเก่าผมแล้ว
ครับ
ผมนี่ อันนี้จะเป็นบ่อพักของปลา
ครับผม
อันนี้เป็นปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์ครับ เพิ่งเอามา
ครับ
นี่ครับผม อ๋อ เป็นกระตัวใหญ่
แล้วไอ้ทางเกษตรทฤษฎีใหม่นี่เพิ่นมีอิหยังมาสนับสนุน
มีครับ มี
เช่นอิหยังครับ
มีต้นพันธุ์พืช
พันธุ์พืช
แม่นครับ แต่ละปีแล้วก็พวกสารปรับปรุงดินก็ทั่วๆไปก็ยัง อ๋อ เดือนนั่นแหละครับผม หลังจากนั้นเราก็มาต่อยอดเอาเอง
ครับ แล้วงบประมาณนี่สานี่เพิ่นขุดให้เฮาบ่
แม่นครับ สานี่คือเพิ่นขุดให้เฮาเองครับผม
พี่เรือง เป็นหยังคือขุดหลายแท้สานี่บ่ย้านเสียที่
นี่แหละ คือจริงๆแล้วเนี่ย ต้นพันธุ์พืชนี่ผมก็อาศัยเพราะได้สาซื่อๆ ว่าแต่ว่าใจจริงเขาสิต้องมาวางเองว่าปลูกอิหยังเองกันนะครับ
ครับ
เพราะว่าพืชตัวใดเขาที่เฮ็ดได้ อย่างตัวนี้ข่าน่ะ ผมก็เริ่มเฮ็ดแล้วครับ เพราะตั้งเริ่มมาลง สังเกตคันนาของผมทุกอันต้องเป็นข่าครับ
เป็นหยังครับพี่
<laughs> คันนาหนึ่งตกก็ไปหลายบาทเด้ครับ เพราะมันหลายร้อยหน่อ แล้วคนกินประจำจ้อย
โอ้
ถ้าคันนาแบกเขาธรรมดาเขาปลูกทางอื่น มันก็จะบ่เป็นเงินปานใดดอกครับ
ครับ
แม้แต่กล้วยก็โดนนะครับ แต่ว่าข่านี่ผมว่าไปได้หลายกว่านั้น
คันนาบ่ให้ว่างเปล่า
จะให้เป็นแบบนั้นแหละครับ
คันนาให้มีค่าหรือว่ามีคุณค่า
ครับผม มีคุณค่า
หรือมี มีคุณค่า ให้มีค่าทันที
แม่นครับ
โอ้ นี่พี่น้อง
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นปลาหมอใบโพธิ์สุราษฎร์
อ๋อ นี่ยังอยู่บ่ครับนี่ ยังมีอยู่บ่
ผมเพิ่งเอามาทิ้งครับ
เอาที่ใส่
แม่นครับ
อันนี้
ใบโพธิ์สุราษฎร์ครับ
เขาเลี้ยงยังไงเนี่ยพี่เรือง
ผมอนุบาลไว้แล้วผมจะไปปล่อยใส่ในนาเขาครับผม
ที่
เพราะว่าถ้าเอาไปลงเลยเนี่ยปลาช่อนจะกินเขา
อ๋อ บ่
ครับ แม่พันธุ์มันตัวละโลเด้ครับ
โอ้
ใบโพธิ์สุราษฎร์จะใหญ่จากตรังซีไปนิดนึงแต่ว่าตัวนี้มันจะเกล็ดจะเป็นแบบเกล็ดปลาหมอ
ครับ
บ่เป็นเกล็ดปลาหมอเทศนี่ครับ จะบ่ดำ ผมซื้อมาจากศรีสะเกษครับ
ตอนเฮาเอามานี่ เขาอยู่ตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดครับ
<laughs> ซ้ำ
ซ้ำเล็บเฮาดิบ่
แม่นครับ
โอ้
ผมไปเอาพุ่นเลยครับ พอดีมีลูกสวนเขาเจ้าปลูกอยู่ในร่องอินทผลัม
ครับ
เนี่ย ร่องอินทผลัมแบบนี้เขาเจ้าปล่อยน้ำลงไปแล้ว โอ้ย มีแต่บักจังซี่ครับ
แล้วเฮาอนุบาลเขาไว้โดนปานใด เฮาค่อยสิไปปล่อย
เดือนหนึ่งผมยังจะเอาลงนาครับผม
อ๋อ ในขณะที่เฮาอนุบาลเนี่ย เฮาให้อาหารของเขาคือหยัง
อาหารตัวนี้เขาแนะนำตอนแรกให้เป็นอาหารของกบก่อนครับ
อ๋อ
เดือนเดียวนอกนั้นไปตามที่คนเลี้ยงที่เขาเลี้ยงมาแล้วมันยังตัวใหญ่ครับอันนี้ผมยอมรับว่าใหญ่เร็วครับ
ครับผม ครับ
ใหญ่เร็ว
ปลาหมอ ใบโพธิ์
ใบโพธิ์สุราษฎร์ครับ
ใบโพธิ์สุราษฎร์เด้
แม่นครับ
ตัวใหญ่สูงสุดเขานี่ส่ำใด
มื้อนั้นผมเป็นโล 2 ขีดอะครับ
โล 2 ขีด
แม่นครับ เลี้ยง 4 เดือน <laughs> ผมบอกเฮ้ยว่าท่านดอกเตอร์เพิ่นบอกว่าตึกแหตึกขึ้นมาเบิ่งเลย โอ้ยว่า
ครับผม นี่บัดนี้เฮาสิปล่อยนี่ เฮาปล่อยลงสาใดฮะนี่
ผมนึกว่าผมดำนานะครับ นาผมเป็นนาดำ
ครับผม
จะให้เขาในป่าเขาเลยครับผม
เอาในป่าเขาเลย
แม่น
อ๋อ เลี้ยงนำกันเลย
แม่นครับ ก็ป่าเขาเลย เพราะตัวใหญ่แล้วปลาค่อเขาจะบ่กิน
ครับผม
เสร็จจากน้ำตัวนั้นแห้งเขาจึงเอามาเทลงพี้
โอ้ เป็นหยังคือบ่ลงสาเลย
ผมคิดว่าน้ำมันลึกโพดครับ
อ๋อ ที่
เดี๋ยวมันกว้าง มันจะบ่นั่น แล้วการเลี้ยงปลาธรรมชาติ ผมว่าเลี้ยงแบบนั้นน่ะใหญ่เร็วกว่า
อ๋อ น้ำตื้น
น้ำตื้น พอจะเจียเราปลาเขามีเขากิน ของหากินของเขาง่ายกว่าตามธรรมชาติครับผม
โอ้ นี่พี่น้อง
พวกปลาไนคือกันนี่ครับ
ที่ครับ
ปลาไนคือกัน ปลาตะเพียนคือกัน พวกผมจะปล่อยลงน้ำแปลงนา เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
เอา หาเทื่อมันบ่ไปหม่องอื่นเด้อพี่เรือง สมมุติว่าน้ำมา น้ำมาก น้ำท่วม
ผมดักไว้หมดแล้วครับ
เอาติ
เนี่ยทางระบบแต่ไปสาไว้หมดแล้วของผมเหรอ ไปอยู่ไทยก่อนจะลงลำห้วยมันบ่มีทางไปเลยครับ มีแต่ท่อธรรมดาก็เอาอันไปใส่ปากท่อไว้ก็จบ
ครับ โอ้ พี่น้อง
ไป
แทนที่สิเอาลงบ่อใหญ่เลย
เฮาเฮ็ดระบบน้ำได้ดีกว่าครับ คันเฮามีระบบน้ำเราดักทางมันถึงมันบ่ไปไสดอกครับ
ครับผม
เพราะว่าพื้นที่มันของบ้านเฮามันบ่เสมอคืออย่างทางอื่นไหมครับ
ครับ
มันก็ไหลจากสูงลงไปหา เฮาก็ไปดักเอาอยู่ทางล่างมัน
เกษตรครบวงจรพี่น้อง คันเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วปุ๊บก็ได้จับปลาหมอ
แม่นครับ
สุราษฎร์ ใบโพธิ์สุราษฎร์ โอ้
แม่นครับ ซึ่งปลาตะเพียนก็อยู่ในร่องนั้นคือกันครับ
ครับผม ก็จะใหญ่ไปเบิ่งต่อครับพี่น้อง
ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ตามทุนเฮาล่ะครับผม อันนี้ก็เครื่องตัดหญ้า เฮาก็ได้ปุ๋ยพร้อม
โอ้ นี่พี่น้อง นี่เครื่องตัดหญ้าเบิ่งครับนี่ โอ้ ปุ๋ยพร้อม
แม่นครับ
เกื้อกูลกัน
นำแนวเดียวกันเลยครับ
โอ้
บ่ต้องจ้างแรงงานคนตัดครับ
เป็นโรงผลิตปุ๋ยพร้อม
แม่นครับผม เป็นในตัวนี่นะ
แล้วแนวองค์ความรู้หมู่นี้นี่เพิ่นสอนบ่ครับ ในเกษตรทฤษฎีใหม่นี่คือจั่งใด
ผมว่ามันมาตามแบบองค์พ่อหลวงว่านั่นแหละครับ
ครับ
คืออันขนิดหนึ่งแล้วมันจะต่อมาหนึ่งโลด คันสิต้มไก่ปลูกข่าแล้วมันก็ต้องมีตะไคร้ มันต้องมีบักพริกนำ
เออ แม่นแม่นแม่น
มันสิมานำกัน มันบ่ปลูกอย่างเดียวดอกผมว่า
ครับ
นี่แหละครับ เพราะว่าผมว่าองค์พ่อหลวงนี่เพิ่นคิดได้อีหลี
ครับ
คันสิต้มไก่แม่นบ่ครับ เลี้ยงไก่แล้วก็ต้องมีข่า มีข่าแล้วก็ต้องมี
ครับ
ตะไคร้ มีตะไคร้แล้วก็ต้องมีบักพริก
ครับ
ต้นมะหูดก็มีบัดนี้ คันปลูกหลายมันก็เลยได้ขายต่อไหมครับ
ครับผม
ปลูกหน่อยได้กิน
ครับ
ปลูกหลายได้ขาย
อันนี้เป็นหยังครับเนี่ย ไอ้แท็งน้ำตั้งเทเลอร์ขึ้นนี่คือหยัง
แม่นครับ นี่คือน้ำเฮาดูดขึ้นจากนี่ครับผม
จังไดครับพี่เรือง
ดูดซัมเมอร์ขึ้นจากนี่มาใส่นี่ครับผม
อ๋อเนี่ย
ครับ แล้วก็ปล่อยแรงอัดออกไปธรรมดา บ่ต้องใส่ไดครับ
เอาบ่
แม่นครับ
เอาบ่ได้ไปใส่ได ปล่อยไปมันเองมันสิไป
ไปครับ
ใส่แรงอีหยัง
ใส่แรงอัดของน้ำนี่ครับ
โอ้
ซึ่งแท่งนั้นก็คือกัน ผมไปเฮ็ดให้ท่านผู้กำกับพงษ์ครับ สองแท่ง
อ๋อ นี่
แรงอัดน้ำนี่ไปได้หมดหั้นเลย บ่ได้ใส่ไดเลยครับ ในการจ่ายน้ำ
อันนี้วัสดุในการเฮ็ดนี่มีหยัง
เฮ็ดเองครับ นี่ เฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเองติ
ครับ ใส่ท่อ คันเฮาเฮ็ดสองท่อก็ใส่น่ะ ไอ้ 3 นิ้วครับ
ครับ
เชื่อมน้ำด้วยกัน
ครับ
ก็มีทางถิ่มกับทางระบายออกแค่นั้นเองทางปล่อยครับ
ครับผม
จบเลยครับ อันนี้ก็วงบ่อเมตร 20 เฮาไหมครับ
วงบ่อธรรมดานี่ติ
แม่นครับ บ่ต้องไปซื้อแบบใหญ่ๆ เป็นหลายๆ คือเขา
อ๋อ
อันนี้ก็เลยกันฉาบก็เลยบอกว่าใส่ว่าจากเฮ็ดคล้ายๆ กับต้นไม้
ครับผม
ก็เลยคร้านเฮ็ดก่อน ก็เลยบ่ทันได้คร้านดอก บ่ทันได้มีเวลาเพิ่ม
ครับ แล้วการทำงานของเขาเฮ็ดจังไดครับพี่เรือง
เปิดสวิตช์ให้ปั๊มน้ำดูดซับเมิร์ขึ้นมานี่ก็เข้านี่เลยครับ
น้ำดูดเข้าทางไหนครับ
ดูดเข้าทางเทิงครับ
ทางเทิงบ่
มันต้องไปเบิ่งแท็งตัวพุ่นครับ
อ๋อ นี่พี่น้อง น้ำเข้าทางเทิง
แม่น แล้วก็มาปล่อยออก
เป็นหม่องปล่อยบ่
แม่นครับ
อ๋อ นี่น้ำปล่อยออกตรงนี้
ก็จ้ำไปใส่
โอ้
ท่อพุ่นไปหมดเลยครับ ถ้ามันล้น ถ้าล้นมาก็ปล่อยให้มันลงนี่ ถ้าใส่โซลาร์เซลล์ครับ
คล้ายๆ เป็นหอสูงแม่นบ่
แม่นครับ
แต่ว่าอันนี้เฮาบ่ได้ใส่หอสูง
แม่นครับ
คันใส่หอสูงก็ต้นทุนหลาย
ต้นทุนหลายครับ แล้วเป็นแรงอัด
โอ้ นี่พี่น้อง เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการเฮ็ดหอน้ำ ถ้าเกิดเฮาเป็น
ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์สำบายเลยครับ
แม่นบ่
ดูดขึ้นมาแล้วใส่นี่ก็ให้ล้นลงสระไปเลยครับ
อ๋อ นี่แม่นๆ พี่น้อง
ตัวนั้นใส่โซลาร์เซลล์ด้วยครับ
ใช่ครับ
ตัวที่เห็นอยู่ไกลๆ นะครับ เห็นบ่ครับ นั่นครับ ใส่สองแท่ง
อ๋อ พุ่นบ่
แม่นครับ ก็เฮ็ดแบบนี้แหละ ผมก็เฮ็ดให้เพิ่น เพราะถ้าโซลาร์เซลล์ไหลขึ้นแล้วปุ๊บ มันก็ไหลลงแท็งสระน้ำเพิ่นหมดปีหมดชาติเลยครับ โซนนี้เป็นโซนที่บ่แม่นขาซี แต่ว่าถ้าโซนเนี่ยบ่อึดน้ำ เฉพาะโซนผมกับของท่านผู้กำกับนี่
ครับผม
ผู้อื่นแห้ง แต่ว่าทางนี้บ่แห้งจักเทื่อ
เป็นหยังครับ เป็นหยังคือ
ก็ผมมีสระ มีระบบน้ำที่รองรับแล้วไงครับ โอ้ มันจะอุ้มดึงกัน บ่แม่นว่าปล่อยมาแล้วก็ไหลถิ่มหนีหมด ของผมจังได๋ก็บ่หมดใส่น้ำครับ
โอ้
ถึงว่าฐานนี่เขาเจ้าเอิ้นขาโคก แต่ว่าสำหรับผมบ่เป็นโคก
เป็นหยังครับ
ผมก็ได้จากป่าดึงความชื้นไว้ ก็ดึงสระไว้ดึงไว้ อันนี้ก็เป็นบักขาม บักขามเปรี้ยวยักษ์กำลังลงไปอีก แซม
นี่พี่น้อง อย่างหน้าแปลงนี่ครับ แทนที่สิเป็นไฮ่นาอย่างเดียว พี่เรืองเพิ่นก็ขุดคลองใส่ไก่
แม่นครับ
ดักน้ำ อันนี้เขาเลี้ยงปลาก็ได้โอ้
แม่นครับ นี่คือปลาครับ
ได้สองต่อเลย
แม่นครับ แล้วปุ๋ยก็บ่หยังหรอกครับ ขี้ปลาอยู่นี่
ขี้ปลาได้นี่
แม่นครับ
อ๋อ โอ้ เฮ็ดดีพี่น้อง แล้วโซนด้านโน้นด้านหลังของพี่เรืองนั่นก็คือเป็นข่า
แม่นครับ
โอ้
ถนนที่ผมตัดใหม่ก็เป็นข่านี่ครับ เมื่อกี้เข้าเส้นนี้ก็ได้ดีครับผม
ครับ
มันจะเป็นข่า
ข่านี่เป็นข่าหยัง ข่าใหญ่
ข่าแดงครับ
ข่าแดง ข่าแดงข่าลิงเขา
ทั้งหมด เนี่ย แม่นครับ ของผมเป็นข่าแดงหมดครับ
ที่
แม่น กำลังลงข่าเหลืองอยู่อีกโซนพู้นครับ
ครับผม อันนี้เฮ็ดได้จักปีแล้วครับนี่
เริ่มขุดบ่แม่น 2 ปีนี้บ่ครับ บ่นี่ครับ
ครับผม
แม่น แต่ว่าผมไปเน้นทางเทิงอยู่ ทันได้รอบ่ บ่ทันได้เอา
ครับผม
หน่อนี่หลายคักอีหลีข่าครับ
อันนี้คันปัจจัยในการเฮ็ดเกษตร คันมีน้ำมันก็มีชีวิต
แม่นครับ
เนาะ พี่เรืองเนาะ
แม่นครับ
ปลูกข้าวปลูกน้ำก็บ่ต้อง เขาเอิ้นว่าหยัง บ่ต้องรอ
บ่ครับ
ฟ้าฝนชลประทาน
บ่ครับ
คันฝนตกลงมาเฮาก็มีหม่องกักเก็บ
ครับ ของผมเนี่ยคันผู้อื่นแล้งนี่ผมพอดี
ครับ
คันผู้อื่นพอดีผมท่วม
โอ้ติ
ครับ แต่ว่าท่วมผมก็ปล่อยลงบุญใด เพราะมันเป็นลำห้วย
อ๋อ มีหม่องระบาย
มันมีเป็นลำห้วยผ่านลงไปนี่ก็ไปแก่งโคกกอกับเข้าสารคามเลยครับ
ครับผม
เข้าห้วยเนี่ย
โอ้ นี่พี่น้อง
แม่น
เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ครบวงจรเลย
คิดว่าปีหน้านะบ่าวยุทธครับ หลังจากผมจัดโซนนี้ได้ดีๆ ก็น่าจะเอาพืชทุกอย่างที่มาลงที่ผมคิดไว้ก็น่าจะ
ครับ
เป็นพืชไม้ผลหลายๆ แนวที่สลับกันกับอินทผลัมเนี่ยครับ ก็น่าจะนั่นอยู่ครับ ก็จะเฮ็ดโรงเรือนผักนำ
ครับ
ไว้มีหมุนเวียน
แต่ว่าสิ่งที่บ่าวยุทธมองเห็นตอนนี้คืออินทผลัมเนี่ยเขาให้ผลผลิต
ครับ
เขาก็เห็นงานที่สำคัญก่อน
ได้ครับ
แม่นบ่ แม่น เพราะว่าเขาก็ต้องหารายได้จากเขา
แม่นครับ
ส่วนจุดนี้เขาก็ค่อยๆ เฮ็ดไปคือกัน
ครับ
บ่แม่นว่าสิดำแต่พื้นแต่พื้น
ครับ ก็ใครแน่ก็ว่าพืชรายปีนี่เป็นพืชรายปีอยู่ แต่ว่าเฮารับคนละเดือน
ครับ
ข้าวเฮารับเดือนพฤศจิกาบ่ครับ
ครับ
อันนี้เฮาก็รับเดือนสิงหา มันก็คนละปีเนาะ พยายามจะหาพืชรายปีอยู่ออกทีเดียว แต่ว่ามันออกคนละเดือนกับอินทผลัมกับข้าว
ครับผม
มันก็จากรายปี แต่รายปีคนละเดือนมันก็จะกลายเป็นรายเดือนเลยเด้บ่ครับ
แม่นครับ โอ้
คือบ่ต้องเอาผลผลิตเข้ามา แต่ว่ามาสวนนี่ยามใด
ครับ
มันต้องมีพืชผลผลิตตัวนี้ออกเดือนนี้ พืชผลผลิตตัวนี้ออกเดือนนี้จังซี่ครับ ให้มันเป็นคนละเดือน แต่ว่าให้มันเป็นรายได้รายปี
ครับ นี่คือวิธีคิด
ที่ว่ามันออกตรงกันครับ
แม่นครับพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะครับ คันสมมุติว่าบักม่วงเพิ่นออกเดือนเมษาพฤษภาจังซี่
ครับ
องุ่นออกเดือนใกล้เคียงกันเนี่ย
ครับ
เดือนต่อไปก็เป็นอินทผลัม เดือนต่อไปเขาก็ต้องหาพืชใดมาแซมนั่น
ครับผม
ก็จะเป็นบักเขียบจังซั่นนะครับ
ไป เฮาไปทางไหนต่อ
มันต้องได้แบบนั้น
ครับ นี่
การเฮ็ดนาผมก็เฮ็ดแบบสมัยเก่าเฮานี่แหละครับ
เฮ็ดจังไดครับพี่เรือง
เป็นนาดำครับ
นาดำติ
แม่นครับ
อ๋อ
บ่ซั่นมันกินนาหญ้าหลายโพดครับ
อ๋อ
<laughs> แล้วมันก็ต้องกำจัดหญ้า กำจัดหญ้าโดยการฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหญ้าเนาะครับ มันก็บ่แม่นแนวเฮาแม่ครับผม
ครับผม
นี่ก็เป็นแบบเก่าๆ ข่าก็ไปหมด
โอ้ นี่มีข่าเต็ม
อันแปลงนั่นเนี่ย มันเป็นบ้านผมเอิ้นไม้ซาดเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับ
เฮาก็เอาไอ้ยางนามาใส่แล้วล่ะเดี๋ยวนี้ เห็ดระโงกก็เกิดเลยครับ
อ๋อ
เห็ดระโงกโซนนั้นเกิด แต่ว่ากล้วยผมปีที่แล้วนี่โดนน้ำเข้าไปตายหมด มันได้ขึ้นมาใหม่
ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นข่า นี่คือถนนที่ผมจะเข้ามาใหม่ ก็เป็นข่าเต็ม เนี่ยครับผม
นี่พี่น้องก็จะได้เป็นกำลังใจในการเริ่มต้นที่เฮ็ด อย่างที่ของพี่เรืองนี่ บ่าวยุทธสังเกตเห็นก็คือปลูกพืชที่มันสามารถใช้ในครัวเรือนเฮาอยู่เฮากินก่อน
แม่นครับ นี่ล่ะ แม่นครับ
เพราะใช้ซุมื้อ
ครับ
คันสิต้มสิแกงกันนึกถึงข่า
แม่นครับ
อ๋อ
ย่างออกจากครัวสองสามก้าวก็ โอ้ย ย่างออกจากเฮือนสองสามก้าวก็เข้าครัว ก็คือครัวก็คือป่านั่นล่ะ ออกมา ครับ ก็พ้อข่าพ้อตะไคร้ ไก่ก็มี ถ้ามันเป็นไปได้ ถ้าเฮามีไก่นะ ผู้ใดอยากขายไก่ก็จะสั่งไก่มาเที่ยวนี่
ครับ
เฮาก็บอกข่าตะไคร้บ่ต้องขาย แถมไปเลย
ครับ
ก็สำบายเขาเจ้าไปแม่นบ่ล่ะครับ
ครับผม โอ้
มันก็จะเป็นง่าย
เฮ็ดไอเดียดีพี่น้อง
นี่คือแท็งก์น้ำผมที่เฮ็ด
ไหนครับนี่ นี่บ่
ระบบน้ำ
อ๋อ นี่เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง นี่เป็นไอเดีย เป็นสิ่งที่ใช้งบประมาณบ่หลาย
อันนี้มันทีมน้องเอาไปใส่หลกกล้าตอนนั้นแหละ
อันนี้เฮ็ดจั่งใดคือมีสะพานด้านบนนี่คือหยัง
เพิ่นเอาไปใส่น้ำเข้ากล้าใส่กล้าครับ
เอาไปจั่งใด
ตอนแรกครับ ก็ปั๊มขึ้นมาจาก ธรรมดาน้ำตัวนี้มันไหลเข้าพุ้นแม่นบ่ครับ
ครับผม
เขาก็เลยหมุนข้อตัวนี้ไปที่นี่
อ๋อ ก็คือ อันนี้โดยตรงจากปั๊มเลย
แม่นครับ
โอ้
คันปิดตัวนี้ปุ๊บมันก็ไปขึ้นโอ่งผมครับ แล้วมันกระจายเลย โอ่งที่เฮายืนเบิ่งเมื่อกี้อะครับ
อ๋อ โอ่งพุ้นน่ะ พร้อม
แม่น นะ แม่นก็
อ๋อ
บัดนี้คันเฮาปิดโอ่งปุ๊บมันก็ไหลลงนี่
ครับ
แล้วมันก็สามารถจ่ายไปได้หมดเลยครับ โดยบ่ได้ใส่ปั๊มฉีดออกไปอีก ใส่ตัว ครับผม ตัวเดียว ครับ ใส่ซัมเมอร์ตัวเดียวครับ
โอ้
ไปได้หมดสวน
ไปได้เบิดสวนเลย
ครับ แต่ว่าคันซัมเมอร์ดันนี่บ่ไปอยู่แล้วบ่ล่ะครับ
แม่นแม่น
แต่ผมก็ใส่แค่นี้แหละเนี่ย
ตัวหนึ่งก็ดึงมาจากใต้ดินแล้วก็ดันไปอีก มันก็ใช้พลังงานสองอย่าง อันนี้คือใส่ตัวดันตัวเดียว
เอามาใส่นี่แล้วก็ปล่อยเลยบัดนี้ครับ
โอ้ เป็นการใส่แรงดันของน้ำ
แม่นครับ
อันนี้นี่เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ใส่บล็อกปูนเนาะ
ครับผม
อันนี้งบประมาณหลายปานใดเนี่ยพี่เรือง
จักพันล่ะครับ
จักพัน
ครับผม จำบ่ได้ตอนนั้นนะครับ ผมบ่ละ 200 เท่าใดวะ
ครับ เป็นไอเดียเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมบ่ต้อง บางครั้งก็คันหอสูง เฮางบประมาณมันใส่หลาย เฮาก็ใส่จังซี่ซะก่อน
บัดนี้คันผู้ใดอยากเฮ็ดสปริงเกอร์ เฮาก็เอาตัวนี้สูงขึ้นแน่ครับ
ครับ
ใส่สูงนำตัวนั้นก็ได้ครับ แล้วก็ต่อขึ้นอีกสองอัน เฮาก็เอาท่อ PVC เฮามันสวมใส่กันข้างล่างก็ใส่ท่อขึ้นมาก็จบ
โอ้
เพราะถ้ามันหล่นไปมันก็น้ำระดับมันก็ขึ้นพร้อมกันอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะครับ
ครับ แม่นครับ
นั่นแหละครับ ผมก็คิดง่ายๆ ส่ำนั่นแหละครับ
โอ้
มันก็ได้อีหลี
ลงมือทำคือคำตอบอีหลีพี่น้อง <laughs> เรียนรู้ไปนำนี่แหละ กับบ่าวยุทธก็สิไปหาพ่อน้อมเพิ่นก็ว่าไปสลอเสแล หาเอาความรู้นำผู้นั้น ความรู้นำผู้นี้ มาบอกพี่บอกน้อง
อันคุณพ่อท่าน อาจารย์ถนอมนะฮักคักแล้วนะครับ อีหลีนั่นแหละครับ
แม่นแม่น
จำเร็วอีหลีนี่คือท่านอาจารย์นั่นแหละครับ คุณพ่อถนอมนั่นแหละ จำเร็วแล้วก็คิดดัดแปลงเร็วอีหลี ยอมรับเพิ่นอีหลีเพิ่นนะครับ
ครับผม
นั่นแหละครับ
นี่ปลูกพืชก็หลายชนิดพี่น้องมีผสมผสาน
แม่น
มีกินสุอย่าง ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว บนคันนาก็มีไม้เศรษฐกิจ
ครับ
นี่เพิ่นว่าแล้วก็มีปศุสัตว์ ที่คืออย่างที่พี่เรืองเฮ็ดไว้นะครับผม แล้วก็พยายามอนุรักษ์ต้นไม้ซึ่งเป็นไม้ป่า เป็น เขาเรียกว่าไม้บำเหน็จบำนาญให้กับเจ้าของเนาะ
แม่นครับ คำนี้ถูกต้องเลย ไม้บำเหน็จบำนาญ ครับผม เลยครับผม
นี่
ใช้ได้ตลอดปี
มั่นคงแล้วก็ยั่งยืน
สุดอยู่เท่านั้นครับถูกต้องที่สุดครับ
ครับ
มั่นคงยั่งยืนนี่แม่นอีหลีเลยครับ
แม่นครับผม อาจสิบ่ทันได้เห็นผลเร็ว แต่ว่ามื้อหนึ่งเขาสิมาตอบแทนเฮา คืออย่างพี่เรืองเฮ็ดตอนนี้แหละ ปลูกได้ปี
38
38
แต่ว่าผมคิดว่าตอบแทนเรื่อยๆ ก็คือความชุ่มชื้นแล้วก็พืชผักนานาครับ
แม่น แม่น
มีเห็ดมีหยังมันก็ไข่มดแดงมันก็เริ่มได้ให้ขึ้นเนี่ย แม่นบ่ล่ะครับ
ครับผม
ผมถือว่านั่นเริ่มตอบเฮาแล้วเด้ นกเขาบ่เคยเห็นก็เห็น
ครับ
อีหยังบ่เคยเห็นก็เห็นมาอยู่ในนี่
ครับผม
จนได้หามเขาเจ้า อย่างน้อยๆ ก็ธรรมชาติก็คืนมาให้เฮาแล้วได้สำบาย
ครับผม
บ่ค่อยได้เจ็บ บ่ค่อยได้ป่วย จะนอนเอาอากาศดี
นับตั้งแต่มื้อนั้นจนถึงมื้อนี้ความรู้สึกเป็นจั่งใดครับ
ๆ โอ้ คิดว่าเจ้าของมาถืกแล้วล่ะครับ
แม่นบ่ครับ
แม่น หันมาปลูกป่าปลูกพืช ถือว่าถืกแล้วครับ จั่งใดก็สู้แบบนี้บ่ได้
ครับ
สำบายใจจ่อยครับ เป็นชีวิตจั่งใด ผมคิดแล้วเนี่ย จั่งใดก็อย่าถิ่มเกษตรซะครับ
ครับ
ถ้าเป็นคนไทยอย่าถิ่มเกษตรเด็ดขาด
ครับ
ฝากผู้ที่ยังแข็งแรงอยู่นะครับอย่าฟ้าวเกษียณแล้วจั่งเฮ็ด
ครับ เป็นหยังครับ
มันจะกำลังจะเสียโอกาสโพด
อ๋อ
เวลาว่างบ่หลายดอกปลูกแนวหมู่นี้ครับ คือจั่งผมว่านั่นล่ะ กินแซ่บแล้วเอาเหน็บดิน บ่แม่นว่าโยนถิ่มแล้วจั่งไปซื้อต้นกล้าเขามาปลูกเด้ครับ
อ๋อ
แม่นบ่ครับ
แม่นๆ
คันเจ้าของ 60 แล้วจั่งไปซื้อต้นกล้ามาปลูกมันบ่ทันเด้
บ่ทัน
บัดนี้คันในหน่วยนี้โยนไป โอ้ โยนไว้แต่สมัยตอนนั้น ตัวนี้มัน เอา มันก็เป็นหน่วยแล้ว
เออ
นั่นล่ะครับ ส่ำนั่นล่ะครับ
แม่นครับ บัดนี้พี่น้องว่า โอ้ย แม่นแล้ว พี่เรืองเพิ่นพอแล้ว เพิ่นจะค่อยมาเฮ็ด
เบิ่งอาจจะพออยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเฮารอนี่บ่ได้เด็ดขาดครับ ผมเฮ็ดจากผมบ่มีเด้ครับ
ครับ
ผู้บางคนนี่มีนี่ชะล่าใจเด้ครับ มันจะบ่ประสบผลสำเร็จครับ คันว่าแก้ก็มีแต่เจ้าเงินแก้บ่แม่นครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเฮาบ่มี เฮาหามาด้วยความยากนิดนึงเนี่ย เฮาจะแพงในแนวที่เฮ็ด แล้วผลผลิตมันต้องได้ครับ
โอ้ย กับพี่เรืองแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ถ้า เพิ่นก็มีทุน
บ่แม่นนะครับ
มันใส่ทุนหลาย เฮ็ดบ่คือเพิ่นดอก
ผมเป็นผู้ชวนแม่เฮ็ดเด้ครับแต่ว่าข้อดีที่สุดคืออรหันต์ของผมคือเฒ่าแม่นั่นแหละครับ
อ๋อ ที่
เอาแม่คันกล้า แต่ว่าคันพลาดมาก็ลองอีกเบิ่งตัว ว่าซั่นว่า ถ้าเขายังเฮ็ดได้ เขาสิว่าจั่งซั่นเด้
ครับ
ผู้กำลังใจนี่ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ผู้อยู่ข้างๆ เฮา แม่นพ่อแม่บ่ยังแล้ว
ครับ
แม่บ้านเฮา หรือพ่อบ้านเฮา เขาให้กำลังใจ ลองมึงอีกก็ได้ เขาบ่ได้บอกว่าเฮ็ดทีเดียวแล้ว ตีมวยทีเดียวบ่ได้เป็นแชมป์ดอกครับ บ่ได้กล้าส่งเฮาขึ้นชกดอก
แม่นครับ
ที่ได้เก็บมาได้ ผู้ลางคนได้เป็นแชมป์นี่แพ้จนบ่มีหม่องที่แพ้แล้ว แต่ว่าอย่าแพ้ใจเจ้าของว่ากูต้องเฮ็ดได้นั่นแหละ ได้เลยครับ
ครับ คือจั่งมื้อนี้แหละ บ่าวยุทธมาเห็นนี่คือความสำเร็จของพี่เรือง
โอ้ แต่ว่า ขอบคุณอย่างหลายครับ
คันเปิดข้างหลังมา มันมีแต่แผล
ว้ ย ลายอำอายเท่าเดี๋ยวนี้ครับ ข้างหน้าก็ยังมีแผลอยู่อีกครับ แต่ว่าบ่ยอมครับ
ครับ
คันเฮายอมแล้วเฮาหยุดเลย
แสดงว่าใจสำคัญ
แม่นครับ ใจนี่สำคัญ ก็คือจั่งเมื่อกี้นะครับ ที่เฮาเว้าเรื่องกันลูกค้านั่นแหละครับ
ครับ
ทุกอย่าง บ่ว่าการปลูก บ่ว่าการหยัง ใจเฮานั่นแหละครับ ใจเฮาสู้จั่งใดก็ชนะเกินครึ่ง ให้กำลังใจสู่คน
แม่นครับ ครับ
อีหลีครับ บางเทื่อก็จะว่าฟังเขามา
ครับ
คันไปเห็นมาแล้วเนี่ยมั่นใจว่าเขาเฮ็ดได้เฮ็ดโลดครับ
ครับ หาเทื่อพี่เรืองทุนหน่อยไหม เฮ็ดจั่งใด
ทุนหน่อย ผมปลูกครั้งแรกผมปลูกสองต้นหนึ่งเด้ครับเนื้อเยื่อ
อันนั้น
ได้จากสองต้นนี้แล้วปั๊บผมซื้อต่อทันที
นั่น
บ้านเฮาเนี่ยก็บ่แม่นว่าบาปเพิ่นดอกครับ เขาเจ้าใส่เงินไปผิดทางนิดนึง
อ๋อ
ได้จากตัวนี้เขาเจ้าว่าต่อยอดตรงนี้เด้ครับ
ครับ ไปลงหม่องใหม่
ไปเอาเงินตัวนี้แหละไปเฮ็ดธุรกิจอันใหม่
อ๋อ
บัดนี้อันที่ของสำเร็จอยู่แล้วเนี่ยบ่เอามาลงต่อ
อ๋อ
มันก็อันใหม่เจ้าของบ่เคยลงก็ไปเจ๊งอันนั้นด้วยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวผมปลูกอินทผลัมสำเร็จแล้ว เดี๋ยวผมเอาทุเรียนมาลง บ่ ทันทีเลยผม เพราะเจ้าของบ่ทันได้เก่งเรื่องนี้ไง
มีแต่สิพัฒนาปรับปรุง ถูกต้อง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
แม่นครับ
อ๋อ
ขายผลบ่ได้ เฮาก็ขายความสวยงามของอินทผลัม ผมคิดว่าเป็นไปได้
เออ แม่นแม่น
เอาเป็นจุดเที่ยวจุดหยังเข้า
กลายเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวก็ได้
แม่นครับ
อ๋อ
แต่ว่าในเมื่อเฮาเก่งเรื่องเป็นต้นเป็นหน่วยมันแล้ว เฮาก็กินหน่วยมันซะ
ครับ
อย่าให้ไปปฏิบัติบักทุเรียนเถาะ
ครับ บัดทีนี้
เพราะเฮาบ่เก่งคือเขา
หาเทื่อได้เห็นแล้ว อยากปลูก คืออย่างพี่เรืองนี่เฮ็ดเป็นเชิงเดี่ยวจั่งซี้ได้แนะนำบ่
ผมว่าพืชทุกชนิดบ่แนะนำเชิงเดี่ยวเด้ครับ
ครับ
อีหลีครับ เฮานี่เป็นเกษตรเชิงเดี่ยว รอเฮ็ดแต่นานั่นแหละครับ
ครับ
เฮาจั่งจะได้เป็นหนี้ ธ.ก.ส. เป็นหนี้แนวอื่นคักหลายโพดครับ เชิงเดี่ยวนี่ผมบ่แนะนำเลยครับ บ่ว่าปลูกหยังครับ
ครับ ครับ
คันปลูกตะข่าสิต้มไก่ เฮาก็ต้องไปซื้อตะไคร้เขาคือเก่า แม่นบ่ครับ <laughs> มานี่คันปลูกสองอย่างนั่นแล้ว
แม่น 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 แม่น
เฮาก็ต้องไปซื้อพริกคือเก่า
ครับ
ซื้อพริกแล้วก็ต้องซื้อต้นหอมอีกคือเก่า
ครับ
เหน็บไว้โลดครับ เอาคันต้มไก่บ่ใส่ใบตองก็บ่เป็นหยัง ก็แต่หาหมกไก่ก็เอาพวกเนื้อไก่ก็เอาใบกล้วยมาหมกอีกแน่ มันสิสอนเฮาเองว่าถ้ากูหมก ครับ กูจะไปเก็บตองใส่ มันก็ต้องมาอีกครับ เพราะผมว่า
ครับ
องค์พ่อหลวงยังบอกว่าเดี๋ยวมันจะต่อยอดของมันไปเอง
ครับ
ผมเชื่อว่าท่านองค์พ่อหลวงเนี่ย เพิ่นกำว่าเพิ่นเว้าได้ เพิ่นเฮ็ด ที่อยู่ในสวนจิตเพิ่นแม่นบ่ครับ ผมเชื่อเด้
4,000 กว่าโครงการเนาะ
เพิ่นไปเฮ็ดแล้ว เฮ้ย มันอันนี้ได้ เพิ่นก็ต่อไปอยู่หั่นล่ะ
แม่นครับ
เห็นมันได้เพิ่นก็บอกผู้อื่นนั่นล่ะ
ครับ
ใครแน่ผู้อยู่ข้างๆเพิ่นนี่ก็ไปบอกต่ออีหลีว่าเพิ่นเฮ็ดมาแล้วมันได้
แม่นครับ
คันผู้นั้นคือ โอ้ย แล้วแต่เพิ่น แต่เพิ่น <laughs> ก็แล้วเด้อ มันบ่แม่นบัดนี้ ผู้มาเฮ็ดต่อได้บอกอีหลี
ครับ
มันก็ได้เป็นแบบนี้
ครับ
เฮามาลองแล้วมันก็เลยได้ไปคือเพิ่นว่าอีหลี
ครับผม
อีหลี
คันจั่งสวนพี่เรืองนี่ถือว่าเฮ็ดแล้วสำเร็จหรือยังครับ
สำเร็จยังเลยครับ ที่ครับ สำเร็จในเบื้องต้นครับผม
อ๋อ
ก็คือคิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดให้มันได้คักกว่านี้อยู่นั่นนะครับ
ครับผม
สำเร็จในการหยังติครับ เฮาฮู้แล้วว่าแนวทางมันไปจั่งใด สำเร็จในแนวทาง แต่ว่าประสบความสำเร็จโดยบ่ทันมีหนี้ บ่มีหนี้มีสินนี่ก็ยังมีหนี้มีสินอยู่
ครับผม
อย่างขี้เครื่องมือ เฮาก็ต้องซื้อเข้ามาเรื่อยๆ แม่นบ่ครับ
ครับผม
ได้ปีนี้เอารถไถก็ต้องเอาเข้ามา
ครับ
จะไปใส่ทางอื่นมันก็บ่ได้ คันเฮาไปจ้างเขามันจะบ่ได้ดังใจ คันเฮาสิมาปรับทัศนียภาพจั่งซี้ ปีหน้าเฮาก็เฮ็ดของเฮาเองเลยบัดนี้
นี่
คันว่าประสบความสำเร็จแล้วปุ๊บ เฮาก็ยังมีหนี้มีสินอยู่
ครับ
ที่ประสบความสำเร็จได้ตอนใดที่มั่นใจที่สุดก็คือ หนึ่ง คันครอบครัวเจ้าของกับพี่น้องเฮ็ดได้แล้ว
ครับ
ผู้อื่นมาเอาไปแล้วเฮ็ดได้นำ อันนั้นแหละครับ คิดว่า
โอ้
คิดว่าเจ้าของที่ว่าพาเขาเจ้าเฮ็ดได้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นไปก็ <laughs> แล้วทั้งหมดแล้ว
คันเป็นหยังเจ้าของเฮ็ดได้แล้ว
ผมบ่ปิดครับ
มีอยู่มีกินแล้ว มีรายได้แล้ว เป็นหยังคือบ่ปิดไว้เฮ็ดผู้เดียว
บ่ปิดครับผม
เป็นหยังครับ
ฮะ มันเป็นจั่งใดล่ะครับ อยากให้นะครับ เอาง่ายๆซะ
อ๋อ
อยากให้ต่อแล้วบ่อยากให้พลาด
ครับผม
อยากให้โอกาส
ครับผม
เพราะว่าผมก็เคยได้โอกาสจากผู้อื่นมาคือกัน แล้วในเมื่อเฮาเฮ็ดได้ เฮาก็อยากให้ผู้อื่นต่ออีกคือเก่า
ครับ
บ่แม่นว่าเฮาได้เป็นครูแล้วลูกศิษย์ลูกหาสิบ่ได้เป็นนายกเด้
ครับ
เฮาก็ต้องภูมิใจว่า เออ มึงได้เป็น ผบ.ทบ. มึงได้เป็นหยัง ก็ต่อๆกันไปแม่นบ่ล่ะครับ
แฮ่งลูกศิษย์ได้ดี เฮาแฮ่งดีใจ
ก็เท่านั้นแล้วครับ
โอ้
ครับ ผู้ใด เออ มันเก่งกว่าเขา อย่างที่เขียนว่าผมก็จำจากพ่อเรืองมานั่นล่ะ เฮาก็ภูมิใจเด้
อ๋อ
ตะกี้ผมเห็นลาวเฮ็ดนั่นล่ะ ผมก็เลยลองเฮ็ด ผมก็เลยเฮ็ดได้
ครับ
บ่มีผู้ใดที่ไปลักไปว่าดอก โอ้ย ข้อยบ่ได้จำเจ้ามาเด้อ น้อยคนล่ะครับ
ครับ
ไปเห็นผู้นั้นล่ะปลูก
แม่น
ไปเห็นท่านอาจารย์ถนอมล่ะเฮ็ดจังซี่เด้อ ลาวเฮ็ด
ครับ
เฮาก็จังซั่น ไปเจอสวนรังสียาเฮ็ดแบบนี้มาเด้อ เพิ่นก็ไปแบบนี้ได้ ซึ่งสไตล์ของแต่ละคนเนี่ย มันบ่คือกัน
ครับผม
ในการพลิกแพลงแม่นบ่ล่ะครับ
ครับ
บางเทื่อผมบอกให้เฮ็ดจังซี่ แต่ว่าคันลูกศิษย์เฮาเรียนรัดได้ เขาก็ยิ่งเก่งกว่าเฮาอีก
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ล่ะครับผม
พ่อแม่จบ ป.4 ลูกเต้าก็ต้องจบปริญญาด็อกเตอร์
แม่นครับ นั่นแหละครับนั่นแหละ
นี่พี่น้อง นี่คือยังปราชญ์หลายๆท่านเพิ่นกล่าวไว้ก็คือ ยิ่งให้ยิ่งได้
แม่นครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้มาเนาะ
แม่นครับ
ครับผม เอามีอิหยังฝากถึงพี่ถึงน้องบ่ เป็นกำลังใจพี่น้องแหน่ เชิญครับ
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผู้ใดติดตามบ่าวยุทธพาจ้วด แล้วฝากไว้ทุกคนครับ ให้กำลังใจทุกคน
ครับ
ตราบใดที่ยังเป็นคนไทยกินอาหารไทย
ครับ
การเกษตรต้องอยู่กับคนไทย
ครับ
ยึดแนวทางองค์พ่อหลวงไว้ครับผม
ครับ
ผมเชื่ออีหลีครับผม
ครับผม
โอเคครับผม
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เรืองหลายๆนะครับผม ที่เปิดโอกาสให้พี่น้องได้เรียนรู้นะครับผม ไปนำกันในการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน เดินตามรอยพ่อสู่ความพอเพียงนะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่าวยุทธครับผม